สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ episode นี้แอดวานมีตอนที่ 13 ของละครจีนเรื่องอาณาจักรวิญญาณมาฝากนะคะ ก็หลี่มู่แล้วก็ปู้หลี่นะคะ ก็ได้พาฉินเลี่ยเนี่ยมาที่ยอดเขาแห่งธารน้ำแข็งค่ะ ที่นี่มีประวัติว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นพื้นที่ป่าไม้เขียวชอุ่ม แล้วก็เคยมีสัตว์ภูตโบราณอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากต่อมาเนี่ยได้มีฝ่ามือที่กดลงมาจากฟ้าก็ทำให้กลายเป็นเขาน้ำแข็งไปเลยที่หนาวเหน็บ จนทำให้สัตว์ภูตเนี่ยหนีหายไปหมด น้ำแข็งก็ปิดผนึกฟ้าดินใช้พลังนะคะ คือเพียงฝ่ามือเดียวก็ทลายฟ้าถล่มดินได้ สารัตถะแห่งน้ำแข็งยะเยือกที่อยู่ภายในนั้นน่ะไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะ ก็ยังคงซุกซ่อนอยู่ภายในดินแดนหิมะแห่งนี้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็บอกว่าฉินเลี่ยเนี่ยจะเข้าถึงสารัตถะแห่งน้ำแข็งยะเยือกนี้ได้หรือไม่ก็ต้องดูวาสนาของเจ้าแล้ว หลี่มู่พูดว่าข้าให้เวลาเจ้า3 เดือน อีก3 เดือนพวกเขาจะกลับมารับ แล้วฉินเลี่ยก็เลยถามว่าแล้วจะบรรลุสารัตถะแห่งน้ำแข็งยะเยือกได้อย่างไร ปูลี่ก็ใช้ฝ่ามือวางบนเหนือหัว ฉินเลี่ยก็เหมือนจะมอบพลังบางอย่างให้นะคะแอดอธิบายให้ฟังสารัตถะเนี่ยมันก็แปลว่าลักษณะความเป็นเนื้อแท้นะคะ ใจความสำคัญเนื้อหลักของเรื่องค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็คงจะหมายถึงการบำเพ็ญเพียรนะคะ ปูลี่คงให้ฉินเลี่ยมาฝึกบำเพ็ญอยู่ที่นี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะภาพก็จะปรากฏว่าฉินเลี่ยก็ค่อยๆฝึกบำเพ็ญเพียรไปค่ะสรรพสิ่งล้วนเป็นภาพวาดนะคะพระสุธาเป็นเส้นเลือด ร่างกายคนเป็นเส้นเอ็น ดวงดาราหมุนเวียน ฟ้าดินเปลี่ยนแปลงล้วนเป็นแผนภูมิกระบวนพูด โอ้โห ฝึกไปนะคะ บำเพ็ญเพียรไปก็ท่องไปค่ะ ทางด้านเกาอี้บ้างนะคะ เกาอี้เนี่ยที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง เขาได้ยินเสียงทหารกลุ่มหนึ่งพูดขึ้นว่า ตายเท้า หมาป่ามารแห่งหมาป่าโลหิตผู้พิทักษ์ มีคำสั่งให้ตามจับตี้ซือจิว หากขัดขืนให้ฆ่าได้ทันที แล้วก็วิ่งค้นหาไปทางอื่นนะคะ ตี้ซือจิวก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเกาอี้ค่ะ หลังจากที่ทหารกลุ่มนั้นผ่านไปแล้ว เขาก็ได้ปะทะกับเกาอี้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะ เกาอี้นี่เป็นใคร ตี้ซือจิวค่ะ ก็สนใจกลิ่นไอมารในตัวของเกาอี้เนี่ยแหละนะคะ แล้วเขาก็ได้แนะนำตัวเองว่าเขาคือตี้ซือจิว ประมุขแห่งหอเงามืด ที่เป็นองค์กรนักฆ่าภายใต้สำนักเฉินลั่วนั่นเองค่ะ ภาพตัดไปที่ตู้เซาหยางบ้างนะคะ ตู้เซาหยางที่ถูกถังซือฉีพามารักษาตัวอยู่ ในสถานที่แห่งหนึ่งก็ใช้ชีวิตกันอย่างสงบนานถึง3เดือนเลยค่ะ จนเซาหยางอาการดีขึ้นแล้ว ระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นเซาหยางก็ถามว่ามีอะไรที่นางปิดเขาอยู่หรือไม่ เพราะ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้อยู่ใกล้ชิดกับนางจึงพอจะทำให้สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของนางได้บ้าง ทั้งซือฉีก็บอกว่าที่นางต้องปิดบังเพราะตอนนั้นน่ะเซาหยางยังบาดเจ็บหนัก นางไม่อยากให้กระทบกระเทือน แล้วก็บอกว่าพ่อของเขาตายแล้วถูกฉินเลี่ยฆ่าตาย เพราะต้องการล้างแค้นให้สกุลหลิง เลยขอท้าสู้กันที่กลางถนน ตอนนี้ตำหนักเฉินหลัวก็ได้ตามจับตัวฉินเลี่ยอยู่แต่ก็ยังจับไม่ได้ โอ้โห ลูกชายนะคะ ตู้เซาหยางก็ช็อกไปเลยค่ะจากนั้น 3 เดือนผ่านไปนะคะ ภาพตัดมาที่ปูลี่แล้วก็หลี่มู่ที่กลับมาค่ะ มาหาฉินเลี่ยตามนัด พวกเขาก็เห็นว่าสารัตถะแห่งน้ำแข็งเยือกได้หายไปอยู่ในตัวของฉินเลี่ยหมดแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก ที่ใครคนใดจะสามารถทำแบบนี้ได้ปูลี่ก็เลยเล่าว่านางเคยเห็นปู่ของฉินเลี่ย เคยฝึกบำเพ็ญอยู่ที่ยอดเขาทุ่งหิมะ ใช้กฎแห่งปัญจธาตุทองน้ำไม้ดินไฟ เขาล้วนใช้ได้อย่างคล่องแคล่วดังใจเลย นางคิดว่าเป็นความสามารถพิเศษของผู้อาวุโสฉิน แต่ดูแล้วสายเลือดของตระกูลฉินนั้นล้วนเป็นผู้มีพรสวรรค์ไม่ธรรมดาจริงๆ มีรากฐานแห่งพลังภูมิทั้ง5แขนง สารัตถะแห่งน้ำแข็งเยือกพวกนี้อาจจะถูกรากกับภูมิของฉินเลี่ยดูดเข้าไปแล้วก็ได้ ถ้าจำได้นะคะ ตระกูลฉินเนี่ย God of Lost Fantasy อะค่ะ ราชันนะคะ เทพบรรพกาล พระเอกก็แซ่ฉินนะคะ ฉินหวันเทียนค่ะ โอ้โห แซ่ฉินนี่เป็นเทพๆหมดเลยนะคะอ่ะต่อแอดวานนอกเรื่องค่ะ มาเรื่องนี้นะคะ พระเอกของเราชื่อฉินเลี่ยค่ะ ก็บอกทั้งสองคนว่า แม้ตบะของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะ แต่ก็ยังเป็นระดับปรากฏเท่านั้น คือคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งถึงจะมั่นคง แล้วก็ยังบอกอีกว่าสารัตถะแห่งน้ำแข็งเยือกพวกนี้ทำให้เขาเกิดภาพหนึ่งในสมองขึ้นมา ปูลี่ก็บอกว่าใช้สารัตถะแห่งน้ำแข็งเยือกแปลงเป็นแผนภูมิกระบวนพูด ดูเหมือนในตัวฉินเลี่ยนเนี่ยมีความลับที่ซ่อนไว้ไม่น้อยเลย แล้วก็มอบเนตรน้ำแข็งเยือกให้กับฉินเลี่ยค่ะ ก็บอกว่ามีสิ่งนี้แล้วที่ใดในโลกนี้ ฉินเลี่ยก็สามารถไปได้ แล้วมันยังเป็นกุญแจนะคะ ที่ใช้เปิดโลกผนึกน้ำแข็งแห่งนี้ด้วย ก็ไว้ให้ฉินเลี่ยกลับมาฝึกบำเพ็ญต่อยอดได้ แม้จะบรรลุสารัตถะแห่งน้ำแข็งเยือกแล้ว ลีมู่ก็บอกให้ฉินเลี่ยเก็บไว้ให้ดีๆ ไม่งั้นจะไม่มีใครมาเปิดประตูให้เจ้าอีกแล้วนะ ฉินเลี่ยก็บอกว่าพวกท่านจะไปแล้วหรือ ปูลี่ที่นางช่วยฉินเลี่ยไว้ก็เพื่อตอบแทนปู่ของเขา ถือได้ว่าได้ทดแทนเรียบร้อยแล้ว ฉินเลี่ยก็ถามว่าเคยรู้จักปู่เขางั้นหรือ แล้วก็ถามว่าแล้วปู่เขามาที่นี่ทำไม ปูลี่ก็บอกว่าเขาต้องการเข้าไปยังเบื้องลึกของธารน้ำแข็ง นางเป็นคนเฝ้าดูแลทางเข้านี้มาตลอด ดูเหมือนว่าต้องการตามหาอะไรสักอย่างหนึ่ง สุดท้ายกลับหาอะไรไม่เจอเลยชินเลี่ยจึงพูดขึ้นว่าปู่เขาต้องการตามหาอะไรกันนะ ปูลี่ก็บอกว่านางเองก็ไม่รู้เช่นกัน ตอนนั้นเขาเพียงแค่ชี้แนะการบำเพ็ญให้นาง แล้วก็รีบร้อนจากไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ดังนั้นนางจึงช่วยฉินเลี่ยให้มาอยู่ที่นี่เพื่อบรรลุสารัตถะแห่งน้ำแข็งยะเยือก หลี่มู่ก็บอกฉินเลี่ยว่าบรรดาผู้แข็งแกร่งแห่งอาณาเขตทองคำที่อยู่ศูนย์กลางเนี่ยทุกคนล้วนเข้าถึงต้นกำเนิดอย่างหนึ่งของพลังวิเศษ อย่างน้อยชนิดหนึ่ง สารัตถะแห่งน้ำแข็งยะเยือกนี้ก็คือพลังต้นกำเนิดของเจ้า ปูลี่พูดขึ้นมาว่าและแผนภาพกระบวนพูดที่เจ้าสัมผัสได้ ครอบคลุมถึงสัจธรรมแห่งฟ้าดิน อัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งเจ้าต้องทบทวนให้ดี หากมีวาสนาและโอกาสอาจจะได้สัมผัสได้ถึงทักษะเคล็ดพลังพูดในสมัยโบราณกาลนั้นก็ได้ชินเลี่ยกล่าวขอบคุณคำชี้แนะของทั้งสอง แล้วก็บอกว่าข้าจะไม่มีวันลืม ลี่หมู่พูดขึ้นมาว่าหลังจากนี้เขาจะทำอะไรต่อ ชินเลี่ยก็ตอบว่าเขาอยากเข้าไปที่สำนักยุทโธปกรณ์ หลี่มู่ก็บอกว่าไปตามหาเบาะแสของปู่เจ้างั้นหรือ ชินเลี่ยบอกว่าใช่ หลี่หมู่ก็จึงพูดขึ้นว่าภูเขาเปลวเพลิงเป็นประตูทางเข้าสำนักยุทโธปกรณ์แม้สำนักยุทโธปกรณ์จะอยู่ในระดับเหล็กดำแต่ก็ไม่ขึ้นตรงกับภาคีนินสวรรค์หรือวิหารศักดิ์สิทธิ์ปาจี เป็นกลุ่มอิทธิพลที่ประกอบขึ้นมาจากช่างล้อมศาสตา เป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ช่างล้อมศาสตาทั่วทั้งดินแดนคลื่นสีชาติ ต่างก็อยากเข้ามาให้ถึงชินเลี่ยได้ฟังแล้วก็คุกเข่าขอบคุณทั้งสองอีกครั้งแล้วก็พูดขึ้นว่าหากอนาคตเขาประสบความสำเร็จจะไม่ลืมพระคุณของทั้งสองเลยปูลี่ก็แนะว่าเจ้ายังมีเรื่องที่ปล่อยวางไม่ได้ ให้รีบปล่อยวางซะ ไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถผ่านด่านเข้าไปสำนักยุทโธปกรณ์ได้ แล้วทั้งสองก็หายตัวแวบไปเลยนะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่ณภาคีสวรรค์ค่ะธิดาซ่งก็ได้กลับมารายงานเรื่องที่กำจัดพูดกลืนวิญญาณได้แล้ว และเรื่องที่เผ่ามารจากใต้พิภพบุกขึ้นมาจะต้องตามสืบต่อให้รู้แน่ชัดซ่งอี้ประมุขแห่งภาคีนินสวรรค์แล้วก็เป็นพ่อของธิดาซ่งถิงอี้ได้สั่งให้ซงสื่อหยวนลูกน้องคนสนิทไปตามสืบเรื่องนี้และประมุขภาคีก็ถามธิดาซ่งต่อไปว่า ผ่านไปตั้ง3เดือนแล้วทำไมเพิ่งกลับมารายงานเรื่องทั้งหมดธิดาซ่งก็บอกว่าหลังจากศึกทะเลหมอกอินทนินก็มีเรื่องที่ต้องจัดการมากมายและบอกถึงเรื่องที่รักษาการหอชิงอิ่นโดนฆ่านะคะทีนี้ประมุขส่งอี้ค่ะก็ได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งโมโหก็บอกว่าแค่ประมุขระดับหินคลามคนเดียวตายมีอะไรให้น่าพูดถึงแล้วยังพูดต่ออีกว่าธิดาเชี่ยที่เคยดูแลศึกใต้พิภพจะกลับมารายงานภายใน3วันจริงๆแล้วเจ้ามัวทำอะไรอยู่อย่าปิดบังข้า ธิดาซ่งจึงได้สารภาพเรื่องทั้งหมดว่าฝีมือพูดกลืนวิญญาณไม่ใช่ของนางแต่เพื่อรักษาหน้าพ่อไว้นางเลยต้องกำจัดคนที่เมืองผาหิมะให้หมดประมุขซ่งวี่ก็โกรธแค้นใหญ่เลยนะคะก็บอกว่านอกจากกงมู่เลี่ยที่ไม่มีตัวตนแล้วเจ้ายังเคยเห็นค่าอยู่ในสายตาอีกหรือแล้วก็เอากล่องนะคะที่ธิดาซ่งพกติดตัวไว้ตลอดมาทำลายต่อหน้านางแล้วก็บอกอีกว่าตอนที่เจ้าอายุเท่านั้นเขาอยู่ในระดับกำเนิดขั้นสูงสุดแล้วแต่นางยังอยู่แค่ระดับบรรลุไม่เอาไหนเลยแล้วก็เดินออกไปค่ะ ทางด้านตู้เซาหยางที่กลับมาที่หอชิงอิ่นเพื่อเคารพหลุมศพพ่อนะคะหยวนเทียนเย่าเนี่ยก็เข้ามาหาเซาหยางแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังจับตัวฉินเลี่ยไม่ได้แต่เขาจะไม่ยอมเลิกลาเป็นอันขาดเซาหยางก็ขอบคุณเขาแทนพ่อนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ตำหนักเฉินรั่วเข้ามาดูแลหอชิงอิ่นแล้วก็มีท่าทีจะไม่ชอบสกุลตู้สักเท่าไหร่หยวนเทียนหยาชอบนะคะชอบในความตรงไปตรงมาของเส้าหยางก็พูดขึ้นว่าถ้าช่วยเขาทำงานเรื่องหนึ่งเนี่ยหอชิงอิ่นจะได้กลับมาเป็นของสกุลตู้แน่นอนเส้าหยางก็ถามว่าเรื่องอะไร หยวนเทียนหยาก็บอกว่าคืนนี้ให้เขาพักที่นี่สักคืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางซึ่งเป็นวันสำคัญที่สำนักยุทโธปกรณ์จะเปิดรับลูกศิษย์ปีละ1ครั้ง เส้าหยางค่ะที่กลับเข้าไปในหอชิงอิ่นนะคะแต่ว่าถังซือฉีก็ได้ใช้มนต์ค่ะแปลงมาเป็นผีเสื้อก็ถามเขาว่าท่านจะไปแล้วหรือคือไปจากบ้านที่พวกเขาเคยอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้3เดือนเซาหยางก็บอกว่าเขาเองก็ไม่อยากไปนางเป็นคนช่วยชีวิตเขารักษาบาดแผลให้เขาและยังทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเรื่องพ่อของเขาที่เคยคิดจะทำลายตบะเขาเขาเองก็ไม่เคยโกรธเคืองเพราะเขาเองก็เป็นคนทรยศพ่อนะคะ ทำให้พ่อต้องผิดหวังแม้ตอนนี้พ่อจะตายไปแล้วเขาก็ไม่ต้องเผชิญหน้ากับพ่อแล้วแต่เขาก็ยังต้องเผชิญหน้ากับตัวเองนี่เป็นหนทางเดินของเขาแล้วก็ขอให้ครั้งนี้ทั้งซือฉีไม่ต้องตามเขาไปอีกไม่ต้องมาคอยช่วยเหลือเขาเขาอยากที่จะทำให้สำเร็จด้วยตัวเองแล้วก็หวังว่าหากวันข้างหน้าได้พบนางอีกครั้งเนี่ยจะไม่มีวันแยกจากกันแล้ว ทั้งซือฉีค่ะก็บอกว่าแม้นางเองไม่อยากจะเข้าใจแต่ก็ต้องเข้าใจและยอมรับและบอกว่าจะรอเขาไม่ว่าจะนานเท่าไหร่แล้วเส้าหยางก็จากไปนะคะ ทางด้านตู้จิ่นบ้างเก็บของเรียบร้อยก็บอกว่าเนี่ยเขาพร้อมที่จะเดินทางไปกับเส้าหยางด้วยแต่เส้าหยางก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่ใช่ประมุขน้อยที่ต้องมีคนล้อมหน้าล้อมหลังอีกแล้วเจ้าสามารถเลือกทางเองได้หรือว่าจะให้เขาอยู่ที่นี่เผื่อว่าวันหนึ่งเขาจะกลับไปเป็นประมุขที่นี่ก็ได้แล้วบอกให้ตู้จิ่นเนี่ยช่วยดูแลหลุมศพของพ่อเขาด้วยตู้จิ่นก็รับคำด้วยความภักดีเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นภาพตัดไปที่สำนักยุทโธปกรณ์ค่ะที่มีการเปิดรับสิทธิ์ประจำปีนะคะก็มีผู้คนมากมายเลยมารอเข้ารับการคัดเลือกชินเรียเองก็มานะคะแต่เขาก็สวมหน้ากากเหล็กครึ่งหน้าพรางใบหน้าเอาไว้และเขาก็ยังได้เจอคนที่หน้าตาเหมือนอี้ซินค่ะเพื่อนของเขาที่หมู่บ้านหลิงแต่กลับไม่ใช่คนนั้นก็คืออี้หยวนประมุขน้อยแห่งเมืองทะเลหมอกอินทนินนั่นเองนะคะที่ฮัวเทียนจงอะค่ะยืมให้จิตบางส่วนเขาให้กลายเป็นอี้ซินนั่นเอง อี้หยวนนะคะก็รับหน้าที่ดูแลเฝ้าประตูเมืองทะเลหมอกค่ะแต่ก็โดนพ่อสั่งลงโทษไล่ออกมาเลยทำให้เขาพเนจรไปเรื่อยๆนะคะจนเห็นว่าที่นี่เปิดรับสิทธิ์ก็เลยมาลองดูตู้เส้าหยางก็มาด้วยเช่นกันนะคะในการคัดเลือกก็มีเหลียนโหลศิษย์พี่รองของสำนักยุทธนะคะยุทโธปกรณ์มาเป็นคนจัดการค่ะโดยให้ผู้เข้ารับการคัดเลือกเนี่ยต้องจ่ายหินวิญญาณนินลัดนะคะชั้นเลิศมาคนละ1ก้อนไม่ว่าจะผ่านการคัดเลือกหรือไม่ก็ตามก็จะไม่คืนหินวิญญาณนี้ให้แล้วก็ให้ทุกคนนะคะเข้าแถวค่ะจ่ายหินวิญญาณมา หลังจากนั้นนะคะ เหลียนโหลเนี่ยก็ได้อธิบายถึงการหลอมศาสตราให้กับผู้สมัครทุกคนฟังว่าการใช้พลังวิเศษหลอมวัตถุวิเศษให้เป็นศาสตราวุธ สิ่งที่สำคัญที่สุดของศาสตราวิเศษเนี่ยไม่ใช่วัตถุวิเศษหรอกแต่เป็นแผนภูมิกระบวนพูดที่ตรงกับคุณสมบัติประจำตัวของพวกเจ้าแล้วก็ถึงด่านแรกก็เป็นการข้ามหน้าผาสองฝั่งนะคะโดยที่จะมีเสาหินค่ะเรียงต่อกันไปข้ามไปใครที่ข้ามไปได้ก็ผ่านด่านแรก อี้หยวนเป็นคนแรกที่ผ่านไปได้นะคะต่อมาก็เป็นเส้าหยางค่ะก็ผ่านไปได้ด้วยดีคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ข้ามก็บอกว่าการสอบเข้าสำนักยุทโธปกรณ์มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็มีคนสองคนนะคะลองกระโดดข้ามตามไปบ้างค่ะแต่เสาหินก็แตกทำให้หล่นลงไปในเหวด้านล่างก่อนนะคะ เลี่ยนโหลก็เลยบอกว่าเนี่ยแค่เป็นเบื้องต้นเท่านั้น หากยังไม่รู้จักแผนภูมิกระบวนพูดก็ไม่ควรที่จะได้เข้าสำนัก ฉินเลี่ยเลยได้รู้ว่าแต่ละเสาจะมีแผนภาพกระบวนพูดอยู่ ต้องเหยียบเสาหินแต่ละอันให้ถูก ไม่อย่างนั้นมันจะแตกแล้วก็ตกลงไปในเหวค่ะ ฉินเลี่ยก็ลองโดดข้ามไปบ้างก็ผ่านไปได้นะคะ อี้หยวนเห็นฉินเลี่ยก็ชมว่าเขาเก่งแล้วก็ถามว่าเจ้าชื่ออะไรอยากรู้จัก ฉินเลี่ยก็บอกว่าข้าชื่อฉินปิงบอกไปอีกชื่อหนึ่งค่ะด่านที่2นะคะ ก็มีผู้ผ่านมาได้10กว่าคน ชื่อว่าผาไร้คำหนึ่ง เลี่ยนโหลนะคะ ก็อธิบายว่าการหลอมศาสตราต้องเป็นผู้ที่มีจิตข้างในบริสุทธิ์ถึงจะทำการใหญ่ได้ แล้วก็บอกวิธีการก็คือให้แต่ละคนนะเอามือไปวางที่แท่นหิน หากเป็นผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ไม่ฟุ้งซ่านก็จะสามารถผ่านไปยังหน้าผาอีกด้านได้แบบไม่ยากแต่หากมีใจที่ฟุ้งซ่านนั้นก็ถือว่าพ่ายแพ้ต้องกลับไปทางเดิม อี้หยวนก็เป็นคนแรกเช่นเดิมนะคะ เขาก็เอามือไปวางที่แท่นหิน แล้วก็ปรากฏค่ะมีแผ่นหินนะคะ เรียงต่อกันไปเป็นทางเดิน ให้เขาข้ามไปจนสำเร็จ แล้วคนอื่นๆก็มาทดสอบค่ะ เซาหยางก็มาพร้อมกับฉินเลี่ย เซาหยางเองทำให้ได้สงบใจก่อนนะคะ ก็ผ่านไปได้เช่นกันแต่ชินปินค่ะ หรือว่าพระเอกของพวกเราเนี่ยนะคะ <laughs> คือชินปินก็คือฉินเลี่ยนะคะ ไม่อาจจะทำใจให้สงบได้ค่ะ เขายังคงมีจิตที่คิดถึงเรื่องในอดีตที่ผ่านมา จนทำให้ไม่สามารถข้ามไปได้ จากนั้นภาพตัดมาที่อี้ฉือนางเอกของพวกเรานะคะ ที่นางก็ยังอยู่ที่เขาเจ็ดทมิน ก็ลู่หลี่ค่ะ ก็เข้ามาหานางที่นั่งเหม่อแล้วก็ถามว่าเจ้ายังคิดถึงเรื่องวันนั้นอยู่อีกหรือ ก็คือวันที่เกาอี้จะทำร้ายนางนะคะ นางก็กังวลว่าเอ๊ะตกลงได้กันไหมเนาะ อี้ฉือก็บอกว่าเรื่องอดีตนางไม่คิดแล้ว แต่ก็กำลังนึกถึงเรื่องในอนาคต ลู่หลี่ก็บอกว่าเรื่องอะไร อี้ฉือก็พูดขึ้นว่าจะฆ่าเกาอี้ยังไงดี ลู่หลี่ก็เลยบอกว่าแค่ฟันฉับเดียวก็ตายแล้วอี้ฉือก็พูดขึ้นว่านางไม่เคยฆ่าคนมาก่อน แล้วว่าจะใจแข็งทำไม่ได้ ข้าควรทำอย่างไรดี ลู่หลี่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ไปถามอาจารย์ แล้วอี้ฉือก็ไปหาอาจารย์ค่ะ อาจารย์ของนางก็บอกว่าผู้ที่จะทำการใหญ่ได้สำเร็จเนี่ยในยามที่จำเป็นจะใจอ่อนไม่ได้เด็ดขาด ต้องใจแข็งให้ได้ เจ้าอยากรู้ว่าต้องทำอย่างไรใช่ไหม แล้วก็บอกให้อี้ฉือค่ะยกจอกน้ำที่กำลังลินอยู่ขึ้นมาแล้วถามนางว่าเห็นอะไร อีฉือมองน้ำในจอกแล้วบอกว่าเห็นตัวเอง อาจารย์ก็เลยพูดขึ้นว่าคนที่อยู่ในน้ำใช่เจ้าหรือไม่ อีฉือตอบว่าใช่ แล้วอาจารย์ก็พูดต่ออีกว่า คนที่อยู่ในน้ำเป็นเจ้าแต่ไม่ใช่เจ้า เจ้าในอดีต เจ้าในตอนนี้ เจ้าในวันพรุ่งนี้ คนไหนต่างหากที่เป็นเจ้าที่แท้จริง เป็นเจ้าแต่ก็ไม่ใช่เจ้า ล้วนแต่จะเปลี่ยนผันไปเพราะคนอื่นและเรื่องราว คนก็เหมือนกับแหนที่ไหลไปตามน้ำเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวอยู่ตรงโน้นไม่มีที่ให้พึ่งพิงมีเพียงแต่ตามหาตัวเองที่แท้จริงเจอแล้วรู้อย่างถ่องแท้และแน่ใจแล้วหากเจอเรื่องใดในอนาคตก็จะมีทิศทางแล้วอีฉือก็ตอบว่าศิษย์เข้าใจแล้วค่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่พระเอกที่ตอนนี้ชื่อว่าชินปินแล้วนะคะคือฉินเลี่ยไม่ได้บอกชื่อจริงค่ะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชินปินนะคะชินปินที่ยังผ่านด่าน2เข้าไปไม่ได้ก็ได้ใช้เนตรน้ำแข็งเยือกหายตัวกลับไปที่หมู่บ้านหลิงเพื่อเคารพป้ายวิญญาณของทุกคนที่ตายไปแล้วก็ไปหาอี้ฉือที่เขาเจ็ดทมินต่างคนต่างก็ถามกันว่าเป็นอย่างไรบ้างชินเลี่ยบอกว่าเขาสบายดีมากและตอนนี้เขาใช้ฐานะของชื่อชินปินเพื่อเข้าไปที่สำนักยุทโธปกรณ์อีฉือก็บอกให้เขาระวังตัวด้วยแล้วก็ถามว่าฉินเลี่ยได้เจอเกาอี้บ้างไหมฉินเลี่ยบอกว่าไม่เจอเลยมีอะไรหรือเปล่าอีฉือก็ตอบว่าไม่แล้วก็บอกว่าเขาคงกลับไปที่หอชิงอินจากนั้นก็มอบจดหมายอันหนึ่งให้ฉินเลี่ยเก็บไว้บอกว่าถ้าเจอเกาอี้เนี่ยให้ฉินเลี่ยเปิดอ่านฉินเลี่ยบอกว่าเปิดตอนนี้ไม่ได้เหรออีฉือบอกว่าให้เชื่อนางฉินเลี่ยก็ทำตามแล้วก็พูดขึ้นว่าที่เขาเคยรับปากสัญญาว่าจะแต่งงานกับนางแต่เขาเองก็ทำลายงานแต่งนั้นไปก็คือตอนที่จับพูดกลืนวิญญาณตอนนั้นนะคะหากต่อไปเนี่ยเขาตามหาปู่เจอแล้วนางยังยินดีที่จะแต่งงานใช้ชีวิตกับเขาไหมอี้ฉือก็ตอบว่าระหว่างเราอะยังคงมีสัญญาอะไรอีกหรือก็คือยอมรับปากนะคะแล้วฉินเลี่ยก็บอกว่าเขาชีวิตนี้จะไม่ทำให้นางผิดหวังค่ะ ตัดมาที่สำนักยุทโธปกรณ์นะคะที่มีคนผ่านด่านที่2มาได้4คนค่ะก็เลี่ยนโหลนะคะก็ให้แต่ละคนแนะนำตัวก็มีอี้หยวนประมุขน้อยแห่งเมืองทะเลหมอกอินทนินค่ะมีผังเฝิงนะคะแห่งเขาอิ่นเซียวแล้วก็มีโอหยางซิงแห่งสำนักฉางอี้แล้วก็มีตู้เส้าหยางด้วยแห่งดินแดนเหนือค่ะและชินปินนะคะพระเอกเนี่ยหลังจากที่เขากลับไปทำเรื่องที่ค้างคาใจหมดแล้วก็ทำให้ใจเขาไม่ฟุ้งซ่านจนสามารถผ่านด่านได้เข้ามาเป็นคนสุดท้ายหลังจากนั้นเลี่ยนโหลก็ได้แจ้งกฎระเบียบของสำนักให้ทุกคนได้ทราบแต่ก็มีหญิงคนหนึ่งเข้ามานะคะเลี่ยนโหลก็บอกว่านางคือศิษย์พี่ใหญ่แล้วก็ให้ทุกคนทำความเคารพทุกคนก็ทำตามศิษย์พี่ใหญ่ก็คือธิดาเซี่ยจิงเฉียนหรือว่าถังซือฉีนั่นเองนะคะแต่คราวนี้นางมาในฐานะศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักยุทโธปกรณ์ค่ะแล้วนางก็สั่งให้ชินเลี่ยตามนางออกไปคุยข้างนอกนะคะจบตอนที่13แล้วนะคะโอ้โหธิดาซ่งธิดาเชี่ยนี่คือบทเด่นมากเลยนะคะเกือบจะเด่นกว่าบทนางเอกของพวกเราแล้วค่ะจบตอนที่13แล้วนะคะโอ้มีความสุขเล่าเรื่องนี้ เล่าไปก็มีความง่วงนะคะ ก็เดี๋ยวก็หลับกันทั้งคนเล่าแล้วก็คนฟังแล้วกันค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ รักษาสุขภาพด้วย สวัสดีจ้า
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ